การภาวนาคือการ ทำความเพียร การฝึกให้ จิตใจ มีวินัย ให้จิตใจรู้จัก ปล่อยวาง สิ่งที่ ก่อกวน หรือว่า ทำให้จิตใจเราเศร้าหมอง พระพุทธองค์ ตรัสไปว่ากิเลสทั้งหลาย เป็นของอาคันตุกะ แปลว่าเป็นแขก แวะมาเยี่ยม เป็นสิ่งจรเข้ามา ไม่ใช่ของดั้งเดิมของจิตใจ กิเลสไม่ใช่คุณสมบัติของจิตใจ เรามีกิเลสอันใด เป็นผล ของการกระทำ ผลของความยึดมั่นถือมั่นต่างๆในอดีต เป็นผลความเคยชิน เมื่อเป็นเช่นนั้นทุกคนก็ย่อมมีความหวัง ว่าเรามีศักยภาพ เราสามารถ หลุดพ้น จากความทุกข์ สามารถปล่อยวางสามารถละ กิเลสทั้งหลายได้เพราะไม่ใช่ของ ตายตัว ไม่ใช่ สิ่งของที่ไม่ใช่สิ่งที่จำเป็น จะต้องมี แต่เพราะอวิชชาความไม่รู้ไม่เข้าใจชีวิตตามความเป็นจริง เพราะตัณหา อยากได้อยากมีอยากเป็นไม่อยากได้ไม่อยากมีไม่อยากเป็น เราได้สะสม กิเลส มาหลายภพหลายชาติแล้ว แต่นอกจากความหวัง และความเชื่อมั่นว่า เราสามารถ หลุดพ้นจากทุกข์และกิเลสได้ในขณะเดียวกัน เรา ต้องสำนึกว่าการหลุดพ้นการปล่อยวาง ต้องใช้เวลาพอสมควร เพราะเรา ใช้เวลาในการสร้างปัญหา หลายภพหลายชาติแล้ว นั่นจะให้ปัญหานั้น นิสัยเสียนั้น ดับไปหายไป ภายในไม่กี่วันกี่เดือนกี่ปีแต่มันก็เป็นไปได้ยาก แต่เมื่อเราเห็นความสัมพันธ์ ระหว่าง ความทุกข์และกิเลส เห็นความสัมพันธ์ระหว่างความสุขกับการไม่มีกิเลส การ ความเพียรพยายาม จะชนะกิเลสปล่อยวางกิเลส จะใช้เวลานานนานเท่าไหร่ก็ไม่เป็นประเด็น เพราะยังไงก็เป็นสิ่งที่ต้องทำ นั้นกิเลสแต่ละตัว ก่อนที่จะเกิดขึ้น เต็มที่ เรียกว่าก่อนที่จะครอบงำจิตใจ ย่อมมีอาการ อ่อนๆ บอกล่วงหน้าว่ากิเลสตัวนั้นกำลังจะเกิด ถ้าเราฝึกสติ อย่างต่อเนื่อง รู้ตัวอยู่ในปัจจุบัน พอกิเลสเริ่มจะเกิดขึ้นมีอาการ อ่อนๆปรากฏทั้งกายทั้งใจ เราก็จะได้สำรวม เราก็จะได้ วาง เป็นสิ่งที่เราต้องการจากการภาวนาคือ พุทธภาวะ พุทธภาวะคือความรู้ความตื่นความเบิกบาน คำบริกรรมก็ดี ลมหายใจก็ดี หรือเทคนิคอื่นๆวิธีอื่นๆล้วนแต่ เป็น กุศโลบาย เป็นเทคนิค ให้ พุทธภาวะ ปรากฏ ให้เราสามารถดำรง ไว้ซึ่งพุทธภาวะนานๆ พุทธภาวะ ความตื่นรู้ อยู่ในปัจจุบัน ทำให้เราพร้อมที่จะเรียนรู้จากชีวิต พร้อมที่จะปฏิบัติต่อกายต่อใจของตัวเองพร้อมจะปฏิบัติต่อคนรอบข้าง พร้อมที่จะปฏิบัติต่อสิ่งแวดล้อมทุกสิ่งทุกอย่าง ในทางที่ไม่เป็นพิษเป็นภัยไม่เบียดเบียนตนไม่เบียดเบียนผู้อื่น จิตใจโปร่งโล่ง เบาสบาย เพราะ รู้เห็นตามความเป็นจริง ทั้งความท้อแท้ความเบื่อหน่ายความ พอใจไม่พอใจ อารมณ์ทั้งหลายที่เกิดขึ้นในระหว่างการภาวนา ก็เป็นส่วนหนึ่งของการภาวนา เพราะเราจะรู้ กิเลสได้เมื่อเรา ฝืนกิเลส แต่น้อมจิตไปอยู่กับลมหายใจ Enjoy การสัมผัสของลมหายใจ